คลิปถ่ายออกมา โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ K O O N Y O U P โหแล้วเหี้ยอะไรมันลอยกันได้วะเนี่ยโอเคครับถ้าเกิดใครเข้ามาดูถ้าเกิดใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ หรือกดติดตามด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์พอ กดไลค์ถึงสักสามไลค์พอก็ได้ เอาละ ไอแผ่นตรงนั้นน่ะมาช้าชิบหายมาเร็วๆดิไอ้เหี้ย ขึ้นช้า เอาละไป เอาละ แล้วเรามันก็ต้องปิดบันไดตรงนี้สินะ ฮึบอืมสุดยอดแล้วทีนี้ก็รอแผ่นมาเหมือนเดิมอืมอืมอืมอ่าไอ แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย เอากูจะไปยังไงฮะเฮ้ย เอาเฮ้ย หกวิห้าวิแล้วนะเอากูจะขึ้นยังไงวะกูขึ้นไม่เป็นสองหนึ่ง หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยได้เริ่มใหม่เอาละ อะไรมันเนี่ยมันเริ่มได้แบบ พัดลมมันเสียงดังชิบหายเลยไอ้เหี้ยดูเสียงกูดังกว่าไหมไม่รู้ขึ้นไปก่อน ยังไงวะให้ปลากลัวขึ้นมาตรงนี้โอ้ easy น้อง easy easy ก็เหี้ยแล้ว ตาย ทำไมมันกระตุกจังวะ คนตายพวกกูกระตุกเลยมันแตกเป็นเสียงเลย กูคิดไป ตรงนี้กูต้องกระโดด กระโดดไม่ถึงนะ ขับตัวอยู่ข้างหน้าฮึบ อึบไม่ เน่ กูละเกลียดเกลียดเลย ปีนไปอย่างนี้ Tower of Hell เนี่ย บอกเลยนะ กูจะต้องขึ้นได้ไปก่อนนี้แน่นอน ไม่โอเคกับอ้าเหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย ไม่ ไม่นะ กูอยากชอบเลย อะไรมาก No yeah please let me close ปึ๊บกระโดด เอื้อกระโดดไม่ถึงแล้วกูก็ตัวสลายตาย ไปไปไป อืม เฮ้ยกูอยากรู้ว่ะพวกมึงขึ้นไปถึงสีม่วงได้ไงวะเทียบขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่นะ กูแตก เป็นตะห่วงเริ่มใหม่ได้ มีแค่สี่สิบเอ็ดบาทเองไอ้เหี้ย กูยังชอบเลย วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ ไอ้สัสเอ้ยกูไปตัดคลิปอ่ะ เออ ไม่ อ๋อ เอาดิสไลค์ไปแดกมา พัดลมแม่งเสียงดังไหม อ่ะ เอื้อ ไม่ พวกเพื่อนกันได้ไงวะ เฮียโอ้โหถึงสีฟ้ากันแล้วแม่งไปถึงด่านแล้วอ้า ยังไม่ถึงเฮียไหนเลย ก็ตายซะ รู้จักตีนกันไหม อืม สัตว์ อ่ะ ไม่ กูเพิ่งอัดได้แค่สามนาทีเลยเหรอ เฮ้ยกระโดดสูงกระโดดสูงขึ้น มันช่วยกูอะไรวะเนี่ย ไม่นะคุณผู้หญิงคนนั้นก็ตกไปแล้ว online dating แบบสูงสุด online dating เฮ้ยเกือบตกแล้วเมื่อกี้อ้อ อ้อเกือบ อ้อกูเกลียดตรงนั้น โอ้ ไม่เอื้อไม่กูไม่ได้แบบอื่นนางทันไหมเนี่ย มันให้กระโดดคูณสองกูจริงๆแหละแต่สำหรับกูแม่งกระตุกชิบหายเลยเนี่ยอ่ะเฮือมาก กระโดดขึ้นไป ฮึบ อึบ อึบไม่ ไม่ นี่ กูอยากชอบเลยอืม กระโดดไปนะครับ แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้แล้วเราก็กระโดดไปอย่างนี้แล้วเราก็กระโดดไปอย่างนี้แล้วเราก็ตกตาย สุดยอด สุดยอดมากเลย หืม สุดยอด I like มากเลย I like this game เนี่ย เอา dislike กูไปเด็ก เอาแหละจังหวะนี้กระโดดขึ้นไป ขอคนละหนึ่งไพ่ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กูให้ผ่าน แบบนี้ด้วย เป็นกำลังใจให้กูด้วยเป็นกำลังใจให้กูด้วย ขอคนละไลค์ก็พอ คลิปนี้แม่งจะมีแต่วนวนเกิดตายเกิดตายเกิดไม่ได้นะเว้ย ถ้าเกิดอย่างนั้นมันก็เครียดเกินไอ้เหี้ย เอาละถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วย เพราะกูยังเด็กอยู่ไม่ใช่กูยังเด็กอยู่ กูยังเด็กอยู่มึงเข้าใจกูด้วยกูยังเด็กอยู่ นะผู้ใหญ่ที่ดูคลิปนี้ผมขอโทษด้วยนะครับขอโทษจากใจด้วยถ้าเกิดเด็กดูก็เออ ทำไมอะไรเนี่ยยู ยูเฮ่อะไรอะ ยูพอเออใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น ยังเด็กอยู่กูพูดไม่ได้แต่กูพูดพูดไปแล้วอะ ไม่แน่นะ เผื่อคลิปนี้ปล่อยออกไป โดนแบนจาก YouTube นะกูไอ้สัตว์ ชิบหาย ข้อหากูยังเด็กอยู่นี่ไง กูยังเด็กอยู่ ยูทูบเบอร์เด็กอะรู้จักปะ กูอะเด็กมาก เด็กก็เฮียอยู่ป หก เองไอ้เฮีย เอาแหละ อืม ลงมานี่ แหกปากในบ้านกูชิบหายเลย เอาแหละมาต่ออืมหายแหลกทันตาเห็นเลย เอาคุณผู้หญิงเฮ้ยหายไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยประตูสู่นรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเวลาคูณสองชิบหายแล้วไงกูชิบหาย โอ้ เวลาคูณสองเฮ้ยแค่หนึ่งนาทีกับสี่สิบวิด้วย เอ้ยเอ้ยเบคอน เบคอน กูขอทำอะไรเป็นอย่างนึงนะมึงผ่านได้ไงวะน่ะ yes ไม่ปังในบ้าน โอ้ เหลือแค่ หนึ่งนาทีอะน่ะเลขสีแดงด้วยกูอยากชอบนี้อยากชอบอยากเอออยากชอบ สวัสดีครับคุณผู้หญิงมีผัวยังครับก็เฮียแล้ว หนึ่งไง เอาละ อ๋อเมื่อกี้กูเห็น ติดลบหนึ่งนาทีด้วยนะ มีใครเห็นอะไรไหม เอาละ กิ๊ก กิ๊บเฮ้ยมัน มันอะไรกันนี่ไม่นะ เป็นเฮียอะไรเนี่ย เขาบอกอุ้งตีนหมามีจริงอะ อุ้งตีนหมามีจริง ห้อยไว้นั่นแหละตกไปตายหมดแล้ว เดี๋ยวกูจะไปไลฟ์ต่อไปกูว่าแล้วไอ้เหี้ย ปึ๊บ ต่อไป ปึ๊บ ปึ๊บ แหกปาก เอาไว้ ปึ๊บ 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 คลิปนี้แม่งจะมีแต่หัวร้อน อะไรวะเนี่ยกระโดดถึงอ่ะ yes กระโดดถึงแหละ ปึ๊บโอ้โห ไม่ ไอ้เหี้ยกูยังเกลียดเลยแหกปากในบ้านเนี่ย แล้วกูจะแหกปากทำไมวะนั่นดิ กูจะแหกปากให้มันเจ็บคอทำไมวะมันเจ็บคอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้เสียแหบแล้วกู โอ้กูไม่น่าแหกปากเลยเว้ย แหกปากชีวิตกูเปลี่ยนแน่นอน โอเค ได้แล้วมึงจะเอาอย่างนี้นะ กูฆ่ายาส้วมไอ้เหี้ยโรมันด้วยนะ เนี่ยมาจากพี่ชีวัตกูก๊อปเข้ามาขอโทษด้วยนะครับรุ่นพี่ชีวัตไอสัตว์ยังเรียกเขาอย่างนั้นเดี๋ยว ไม่นะไม่ ใครหัวเราะวะ ช่าง เออ เออ โอ้ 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 yes กูจะผ่านได้มะไม่ได้ไม่ได้เชื่อกู เชื่อกู กูว่าจริงไง ปึ๊บ ไอคนข้างหน้ากูแม่งซื้อนี่มา กูอะไม่มีเฮ่อะไรเลย Robux เหลือหนึ่งเลยนะกูอะ เฮ้ยเบคอนมึงลอยกลางอากาศได้ด้วยเฮ้ยโปละเบคอนกูโอ้โหน้องเบคอน ฟึบ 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 ฟึบโอ้เกือบเกือบอืมเออ มัน ไม่ ไอสัตว์กูเกิดจะขึ้นมาได้โอ้ไอเฮ้ ไอสัตว์ ไอคนสร้างแบบมาคุยกับกูที่บ้านนี่เฮียไม่ต้องมาคุยกับกูที่บ้านดอกซัดหน้าแตกแม่งเลยเฮียอย่างกูเนี่ยจะซัดได้ตัวก็ซัดตายก่อนไอ้เฮีย โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้า บ้าตายแล้วกูอ่าผ่านไม่ได้ทำไมทำไมทำไมกันไม่กูเฮียขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ไม่นะเฮ้ยผมจะลองทำอย่างนี้ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ยสัตว์ มันช่วยอะไรวะเนี่ย ชิบหายเวลาคูณสองเร็วจัดเร็วจริงไอ้เหี้ย ตายหาไปแล้วมึง โอ้โอ้โอ้ โอ้ เป็นเท่เลยดิ อืม อืมอืมอืม เกือบแล้วกูเมื่อกี้ถ้าเกิดกูตอนเป็นตัวนั้นกูแตก เดี๋ยวขึ้นมาแค่ no พอมีอะไรให้กูซื้อไหมไม่มีมีแต่สิบโลบ้างแล้วก็ double jump double jump เฮ้อะไรกระโดดให้กูเองไอ้สัตว์ มันจะมีสักวันไหมที่กูเคยผ่านเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีสักครั้งในชีวิตของกูเลยที่กูไม่ผ่าน แบบนี้กูไม่เคยผ่านสักครั้งเลย กูต้องการจะพูดไม่ สิบสองนาทีโอเคกูขอจบคลิปแค่นี้แหละกูยังชอบเลย Roblox สัตว์